ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
Bonjour Aliette, ça va?
Salut Aurai, ça va et toi?
Ça va bien, merci. สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง เรายังคงพบกับ Bonjour ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ ท่านผู้ฟังที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสกับเรา ก็หวังว่าขณะนี้คงจะพูดได้หลายสำนวนทีเดียว วันนี้เราจะได้พบกันใช้ภาษาเกี่ยวกับการตอบรับทางโทรศัพท์ การบอกลักษณะง่ายๆของบุคคล ทบทวนการแนะนำตนเอง แล้วก็มีการบอกอายุ การบอกสถานภาพทางครอบครัว อย่างเช่น เป็นโสดยังไม่ได้แต่งงาน แล้วก็จะมีการแนะนำตนเองที่เราเคยพบกันมาพูดถึงตนเอง จะเป็นเรื่องราวจากรายการวิทยุนะคะ เป็นการโฆษณาหาเพื่อน โดยให้ผู้ฟังในโทรศัพท์เข้าไปหา ผู้ดำเนินรายการชื่อดร.อามูร์
Docteur Amour, j'écoute.
Bonsoir. Docteur Amour, je m'appelle Michel.
Très bien, Michel. Présentez-vous.
J'ai trente ans et j'habite Annecy.
Et qu'est-ce que vous faites?
Je suis directrice commerciale.
Et vous êtes comment, Michel?
Je suis jolie, grande, brune et j'ai les yeux marrons et je ne suis pas mariée.
เมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ ผู้รับสายจะใช้สำนวนต่างๆกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะตอบว่า อะโหล ไม่ใช่ฮัลโหลนะคะ ตัวอนะคะ อะโหล แล้วบอกว่าใครเป็นผู้รับสายนะคะ เช่น คุณอาเลียตโลจินีเป็นผู้รับสาย โลจินีเป็นนามสกุลของคุณอาเลียตค่ะ เวลาที่เราจะใช้โต้ตอบกับบุคคลที่ไม่ค่อยรู้จักกันหรือไม่สนิทกัน เราจะใช้นามสกุลนะคะ
Allô, Madame Logini, j'écoute. Allô, Madame Logini, j'écoute.
ก็เหมือนกับเมื่อสักครู่ที่เราได้ยินนะคะ ดร.อามูร์เป็นคนรับก็จะใช้เช่นนี้นะคะ แต่นี้ในการที่คนที่เขาโทรศัพท์มา ต้องต้องมีการทักทายสวัสดีด้วยกันนะคะ
Bonsoir, docteur Amour. Bonsoir, docteur Amour.
แสดงว่ารายการของดร.อามูร์เป็นรายการตอนค่ำ ผู้โทรศัพท์มาจึงใช้ว่า Bonsoir Bonsoir ท่านผู้ฟังคงจำได้นะคะ การทักทายเมื่อพบกันเป็นครั้งแรก เราใช้คำว่า Bonjour เหมือนกับรายการของเรา ชื่อรายการของเราก็ชื่อ Bonjour เราใช้ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ แต่เมื่อลาจากกันเราจะใช้ au revoir au revoir ทีนี้ถ้าหากเป็นตอนเย็นหรือว่าตอนค่ำเมื่อพบกันเป็นครั้งแรกใช้ bonsoir bonsoir นอกจากนั้นคำนี้เรายังใช้ได้ทั้งในการที่เราลาจากกันด้วยนะคะ
Bonsoir, docteur Amour. Bonsoir, docteur Amour.
เออเราเคยพบกันแนะนำตนเองมาแล้วนะคะ สาวผู้โทรศัพท์มาก็ใช้เหมือนที่เราเคยพบมาแล้วละค่ะ ดร.อามูร์ให้มิเชลแนะนำตนเองมากกว่านั้นเขาบอกว่า
Présentez-vous. Présentez-vous.
ในการที่บอกว่า présentez-vous ที่เราได้ยินมานี้บอกว่าช่วยแนะนำตนเองหน่อยสิแนะนำตนเองของคุณนะคะ ซึ่งการแนะนำตนเองน่าจะมีมากกว่าการบอกชื่อนามสกุล เพราะว่าตอนนี้ทราบแล้วว่ามีผู้โทรศัพท์มาชื่อมิเชล การแนะนำก็ตามปกตินั่นแหละค่ะจะต้องมีการบอกชื่อแนะนำเพิ่มเติมว่าอายุเท่าไหร่ซึ่งมิเชลนั้นอายุสามสิบจึงบอกว่า
Je m'appelle Michel, j'ai trente ans. Je m'appelle Michel, j'ai trente ans.
นอกจากนั้นมิเชลบอกว่า J'habite Annecy อยู่ที่เมืองอันซี ดร.อามูก็ถามถึงอาชีพซึ่งการบอกอาชีพเราเคยพบกันมาแล้วนะคะปรากฏอยู่ในเอกสารประกอบการรับฟังหน้าห้านะคะ
Qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce que vous faites?
เธอก็บอกว่าเธอเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย
Je suis directrice commerciale. Je suis directrice commerciale.
เนื่องจากว่าเป็นรายการหามิตรหาเพื่อนทางวิทยุ จึงต้องให้บอกรายละเอียดมากพอสมควรดร.อามูก็ถามว่าแล้วคุณมีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร
Et vous êtes comment, Michel? Et vous êtes comment, Michel?
ฟังคำตอบของมิเชลนะคะแสดงความภาคภูมิใจในตัวเองมากทีเดียวละค่ะ
Je suis jolie, grande, brune. Je suis jolie, grande, brune.
เรียกว่าเป็นคนตรงไปตรงมาทีเดียวละค่ะพูดไปตามที่ตนเองมองดูตัวแล้วก็บอกว่าเป็นคนสวยนะคะ
Je suis jolie. Je suis jolie.
แล้วก็บอกว่าเป็นคนสูง
Grande, grande.
เป็นคนมีผมสีเข้ม
Brune, brune.
ท่านผู้ฟังคะขอแทรกตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะชาวยุโรปหรืออเมริกาที่เราเรียกเขาว่าฝรั่งนั้นมีลักษณะเด่นที่เขาจะบรรยายถึงใครสักคนหนึ่งนอกจากส่วนสูงอ้วนผอมแล้วลักษณะพิเศษคือสีผมกับสีตาเนื่องจากว่าเขาจะมีผมที่สีแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเช่นมีผมสีทองสีน้ำตาลสีน้ำตาลเข้มสีแดงก็ยังมีเลยนะคะถ้าหากว่าเป็นผมสีเข้มก็คือที่สีเข้มกว่าสีทองเข้มขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าจะบรรยายถึงตัวเอง ผู้ชายก็จะบอกว่า
Je suis brun. Je suis brun.
นี่ถ้าเป็นผู้หญิงจะบอกว่าผมสีเข้ม คือเข้มกว่าสีทองนะคะ ก็จะบอกว่า
Je suis brune. Je suis brune.
ดังที่ได้เคยได้พบกันมาแล้วนะคะว่าในภาษาฝรั่งเศสนั้น เป็นภาษาที่มีเพศ มีพจน์ เหมือนที่เราเคยพบกันมานะคะ avocat avocate ทนายความ italien อิตาเลียนนะชาวอิตาเลียน สีของผมของฝรั่งที่เราพบกันมาบ่อยมากคือผมสีทอง ถ้าผู้พูดเป็นผู้ชายนะคะ ก็จะบอกว่า
Je suis blond. Je suis blond.
นี่ถ้าเป็นผู้หญิงเป็นคนผมสีทองนะคะ เธอก็จะพูดว่า
Je suis blonde. Je suis blonde.
นี่ก็เป็นลักษณะของผู้คนนะคะว่าสูงต่ำดำขาวมีอายุเท่าไหร่แล้วโดยเฉพาะสีผม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามได้ยินอย่างนี้ค่ะว่า je suis brun je suis brune หรือว่า je suis blond je suis blonde หมายถึงสีของผมนะคะ ถ้า brun brune หมายถึงผมนั้นสีเข้มขึ้นกว่าผมสีทอง คือไม่ถึงกับสีน้ำตาลชัดเจนออกไป หวังว่าท่านผู้ฟังเออก็คงจะรู้จักอาจจะเป็นจากภาพยนตร์หรืออาจจะเห็นของจริง เพราะว่ามีฝรั่งมาบ้านเรามาทีเดียว นั่นก็เป็นเรื่องราวของการใช้คำคุณศัพท์ บอกว่าลักษณะผู้คนเป็นอย่างไร เพื่อฝึกการใช้ทักษะในการฟังและการพูด เรามาพูดตามด้วยกันก่อนนะคะ
Je m'appelle Michel, j'ai trente ans. Je m'appelle Michel, j'ai trente ans. Je suis directrice commerciale. Je suis directrice commerciale. Je suis jolie, grande, brune. Je suis jolie, grande, brune. Je suis brun. Je suis brun. Je suis brune. Je suis brune. Je suis blond. Je suis blond. Je suis blonde. Je suis blonde.
นอกจากสีผมแล้วนะคะ สีของตานั้นฝรั่งก็แตกต่างกัน ส่วนใหญ่สีของในตาเนี่ยจะไปกับสีผม เช่นในตาสีฟ้าหรือว่าเขียวใส มักจะมีผมเป็นสีทองที่เรียกว่า blond blonde ที่ถ้าหากว่าผมสีเข้มขึ้นไปในทางน้ำตาลที่เมื่อสักครู่เราพบกันมาว่า il est brun, elle est brune ในตาก็มักจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆใสๆหรือว่าเป็นสีเขียวเข้มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพบใครผมสีทอง แล้วในตาสีดำเชื่อแน่เลยค่ะว่าย้อมผม ผู้ที่อยู่ลงมาทางใต้ เช่นชาวสเปนก็มักจะมีผมสีดำในตาก็สีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม อย่างเช่นที่มิเชลบรรยายถึงตัวเองว่า เธอนั้นมีผมสีเข้ม แล้วก็คือออกสีน้ำตาลหน่อยๆในตาของเธอจะเป็นสี marron คือสีน้ำตาล
J'ai les yeux marrons. J'ai les yeux marrons.
คำว่า marron แปลว่าลูกเกาลัดนะคะ เปลือกนั้นเป็นสีน้ำตาล โปรดสังเกตตัวเขียนในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า สิบเอ็ด marron ขยายคำว่า les yeux ที่แปลว่าในตา ซึ่งที่จริงแล้ว les yeux นั้นเป็นพหูพจน์ แล้วเราก็เคยพบกันมาว่าถ้าหากว่าคำคุณศัพท์ขยายคำนามที่เป็นพหูพจน์ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเพศและพจน์ของคำนาม แต่เผอิญ marron นั้นไม่เปลี่ยนแปลงเป็นพหูพจน์นะคะ ไม่ได้พิมพ์ผิด เป็นข้อยกเว้นนะคะ ถ้าสีต่างๆมาจากสีของผักหรือผลไม้ เราจะไม่เปลี่ยนแปลงรูป อย่างเช่น orange แปลว่าส้ม สีส้มแล้วก็ใช้ orange ถึงจะขยายคำนามที่เป็นพหูพจน์ เราก็ยังเขียน orange เหมือนเช่นเดิม คือทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์นะคะ จะเขียนเขียนเช่นเดิมนั้น ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงรูป ก็เช่นเดียวกันกับ marron ที่แปลว่าเกาลัดนะคะ และมิเชลก็บอกสถานภาพทางครอบครัวของเธอว่า
Et je ne suis pas mariée. Et je ne suis pas mariée.
เสียงของเธอเหมือนจะร้องไห้เลยนะคะ เพราะบอกว่าอายุต้องสามสิบแล้วยังไม่ได้แต่งงาน นอกจากนั้นคำว่ายังไม่ได้แต่งงาน เราใช้อีกคำหนึ่งได้นะคะว่า
Je suis célibataire. Je suis célibataire.
คำว่า célibataire แปลว่าเป็นโสด ใช้คำเดียวกันทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ นั่นก็เป็นลักษณะของการบอกสีตา กับการบอกว่าเป็นโสด เพื่อให้เราได้รู้จักกันใช้สองประโยคนี้ขอให้พูดตามนะคะ
J'ai les yeux marrons. J'ai les yeux marrons. Je suis célibataire. Je suis célibataire.
ท่านผู้ฟังคะในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า สิบเอ็ด มีศัพท์สำนวนใหม่ให้คำแปลไว้พอสมควร ข้างบนขวามือสุดเป็นภาพวาดผู้หญิงสูงโปร่ง ซึ่งเขียนกำกับเอาไว้ว่า Je suis grande et mince Je suis grande et mince ฉันเป็นคนสูงแล้วก็ผอม mince แปลว่าผอมค่ะ ในช่วงของ vocabulaire คือคำศัพท์ ให้สำนวนการบอกอายุง่ายๆ ในการที่เราจะบอกอายุ เราก็ใช้ J ขึ้นต้น แล้วก็ตามด้วยตัวเลขบอกอายุ เราพบตัวเลขกันมาแล้วนะคะ แล้วก็มีคำว่า on สะกดด้วย rn ตามติแปลว่าปีนะคะ เวลาพูดจะทำเสียงเชื่อมระหว่างพยัญชนะตัวสุดท้ายของตัวเลขบอกอายุ กับคำว่า on ซึ่งขึ้นต้นด้วยสระ ได้ให้ตัวอ่านไว้ด้วยอย่างเช่น อายุ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ เราพบมาแล้วคือ vingt อายุ ยี่สิบ เป็น j'ai vingt ans ในเมื่อ vingt ลงท้ายด้วยตัว t เราทำเสียงเชื่อม มาจาก vingt กับ ans ก็เป็น vingt ans j'ai vingt ans อายุ สิบสาม เลข สิบสาม นี่คงคล่องดี treize treize แปลว่า สิบสาม ดังนั้นเมื่ออายุ สิบสาม เป็น treize กับ ans ก็เป็น treize ans จึงได้ว่า j'ai treize ans เนื่องจาก treize ลงท้ายด้วย z พยายามออกเสียงให้เป็น z นะคะตัว z เช่นเดียวกันถ้าอายุ สิบหก จำเลข สิบหก ได้ใช่ไหมคะ seize seize นั้นจะบอกว่าฉันอายุ สิบหก ก็เป็น j'ai seize ans ถ้า ห้า ขวบ คำว่า cinq ลงท้ายด้วย k เวลาที่เราทำเสียงเชื่อมกับ ans ก็เป็น cinq ans ถ้าหากว่าเป็นอายุ ยี่สิบห้า ก็เป็น vingt-cinq ans นี่เป็นลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งในการออกเสียงภาษาฝรั่งเศสจะมีการทำเสียงเชื่อมนะคะ เหมือนที่มิชานบอกว่าเธออายุ สามสิบ ก็คือ
J'ai trente ans. J'ai trente ans.
ตอนนี้มาทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการบอกอายุตามคุณอริยัตนะคะ เธอจะให้ตัวเลข แล้วเธอก็จะซ้ำในสิ่งที่ท่านผู้ฟังหาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Exemple, j'ai trente ans, vingt. J'ai vingt ans. À vous maintenant. J'ai trente ans, vingt. J'ai vingt ans. J'ai vingt ans, seize. J'ai seize ans. J'ai seize ans, dix-huit. J'ai dix-huit ans. J'ai dix-huit ans, sept.
J'ai sept ans.
ตอนนี้ท่านผู้ฟังคงแนะนำตนเองอย่างง่ายๆได้แล้วนะคะ ตามที่เราเสนอมา
ที่นี่
การบอกชื่อบอกอาชีพ
สถานีวิทยุศึกษา
บอกอายุ
กระทรวงศึกษาธิการ
บอกว่าสูงต่ำดำขาวอย่างไร
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
อยู่ที่ไหน
ถนนศรีอยุธยา
ภูมิลำเนาจากไหน
ด้วยระบบเอฟเอ็มความถี่เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
ตอนนี้เรามาฟัง dialogue นะคะ มิเชลที่โทรศัพท์ไปถึงดรอามูค่ะ
Docteur Amour, j'écoute.
Bonsoir. Docteur Amour, je m'appelle Michel.
Très bien, Michel. Présentez-vous.
J'ai trente ans et j'habite Annecy.
Et qu'est-ce que vous faites?
Je suis directrice commerciale.
Et vous êtes comment, Michel?
Je suis jolie, grande, brune et j'ai les yeux marrons et je ne suis pas mariée.
ลักษณะของการที่จะแนะนำตนเอง ลองดูนะคะว่าจะยกตัวอย่างให้ สมมุติว่ามีนักเรียนผู้หญิงชื่อปราณี เธอเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลาย แนะนำตนเอง เธอก็สามารถจะใช้ศัพท์ทั้งหมดที่เราพบกันมาลองฟังนะคะ
Bonjour, je m'appelle Prani, je suis lycéenne. J'ai dix-sept ans. Je suis grande. J'habite à Bangkok, mais je suis de Songkhla. Bonjour, je m'appelle Prani, je suis lycéenne. J'ai dix-sept ans. Je suis grande. J'habite à Bangkok, mais je suis de Songkhla.
เห็นไหมคะง่ายๆ เราสามารถจะนำศัพท์ที่เราพบมาแล้วมาสร้างประโยค อาจจะพูดถึงตัวเองหรือพูดถึงใครสักคนหนึ่งก็ได้ แต่นี่มีข้อสังเกตว่าการบอกว่าอยู่ที่เมืองไหน เราใช้ชื่อเมืองเฉยๆได้นะคะ เช่น J'habite Bangkok หรือจะใช้ว่า J'habite à Bangkok จะได้ทั้งคู่เลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ว่า J'habite Bangkok เมื่อสักครู่นี้ที่คุณอริยัตบรรยายถึงว่าเธอชื่อปราณี บอก J'habite à Bangkok ก็เป็นความที่แล้วแต่ว่าใครจะชินกับจะใช้เป็น à Bangkok หรือ Bangkok เฉยๆก็ได้ แล้วส่วนเธอบอกว่า mais je suis de สงขลา เผอิญเธอเป็นคนฝรั่งเศสออกเสียงสงขลาก็ใกล้เคียงนะคะ ในการบอกภูมิลำเนาดั้งเดิมเราใช้คำว่า de แล้วก็ตามมาด้วยเมืองที่เราเคยอยู่นะคะ อย่างเช่นเกิดที่สงขลา แล้วก็เอออยู่ที่นั่นสักระยะหนึ่งมาทำงานที่กรุงเทพเป็นต้นเรามาฟัง dialogue ระหว่างดรอามูร์กับมิชาด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ไม่ดูเอกสารประกอบการรับฟังนะคะ
Docteur Amour, j'écoute.
Bonsoir. Docteur Amour, je m'appelle Michel.
Très bien, Michel. Présentez-vous.
J'ai trente ans et j'habite Annecy.
Et qu'est-ce que vous faites?
Je suis directrice commerciale.
Et vous êtes comment, Michel?
Je suis jolie, grande, brune et j'ai les yeux marrons et je ne suis pas mariée.
ดร.อามูกนั้นเป็นผู้จัดรายการหาเพื่อนหามิตร จึงมีผู้โทรศัพท์มาหาก็มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ คราวนี้เราจะฟังชายหนุ่มคนหนึ่งโทรศัพท์มาหา สำนวนการทักทายก็คล้ายกับที่มิเชลเขาพูดนะคะ
Docteur Amour, j'écoute.
Bonsoir, docteur Amour. Je m'appelle Pierre.
C'est pour une petite annonce?
Oui, docteur Amour, j'ai vingt-deux ans, je suis célibataire et je suis de Paris, mais j'habite Bordeaux.
Et qu'est-ce que vous faites?
Je ne travaille pas, mais j'aime la télévision, l'art et l'histoire.
Et c'est tout, Pierre?
Non, je parle bien anglais et espagnol.
Très bien, Pierre. Restez avec nous.
คราวนี้ชายหนุ่มชื่อเปียร์โทรศัพท์มา ก็เหมือนกับมิเชลเลยนะคะ ในช่วงแรกดร.อามูก็ถามว่า C'est pour une petite annonce ตามปกติแล้ว une petite annonce เราจะพบในหนังสือพิมพ์ ในวารสารต่างๆ เป็นการโฆษณาขาย หรือว่าหาของบางสิ่งบางอย่าง เช่นขายบ้านขายรถ หรือทำนองกลับกันอาจจะหาซื้อบ้านซื้อรถ เป็นข้อความสั้นๆนะคะดร.อามูนำมาใช้กับรายการของตน เพราะว่าคล้ายกับการโฆษณาแต่เป็นโฆษณาตัวเองนะคะ บอกลักษณะของผู้โทรศัพท์มาก็เหมือนกับที่เราพบมาแล้ว ในการที่จะให้ผู้คนอื่นๆที่เขาฟังรายการนี้ได้ได้รู้จักว่ามีนิสัยต้องกันไหมจะได้ติดต่อกันต่อไป จะได้ยินเสียงคุณลักษณะของเปียร์อันดับแรกก็คือ
J'ai vingt-deux ans et je suis célibataire. J'ai vingt-deux ans et je suis célibataire.
แล้วก็บอกว่าภูมิลำเนาอยู่ที่ปารีสแต่ปัจจุบันนั้นมาอยู่ที่บอกโด
Je suis de Paris, mais j'habite Bordeaux. Je suis de Paris, mais j'habite Bordeaux.
พอพูดถึงบอกโดทำให้คิดถึงเหล้าองุ่นบอกโด บอกโดนั้นมีชื่อเสียงมากในการผลิต le vin คือเหล้าองุ่น โดยเฉพาะเหล้าองุ่นแดงเรียกว่า le vin rouge ในเอกสารประกอบการฟังหน้า ยี่สิบห้า มีภาพแผนที่ประเทศฝรั่งเศส แสดงเมืองเอาไว้นะคะ ซึ่งแผนที่นี่ออกจะจางๆ เพราะว่าต้นฉบับเป็นเป็นสีอ่อนๆนะคะ ถ้าผู้ฟังก็เติมเส้นให้มันหนาขึ้นจะได้เห็นว่ารูปร่างประเทศฝรั่งเศสเป็นอย่างไร จะเห็นว่าเมืองบอกโดอยู่ตรงไหนนะคะ ทางซ้ายมือนะคะติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก เราคงชินกับคำถามเกี่ยวกับอาชีพมาแล้วใช่ไหมคะ คือใช้คำว่า Qu'est-ce que vous Faites? Qu'est-ce que vous faites? ได้ยินมาตั้งแต่นานแล้วเลยนะคะคำตอบก็คือ
Je ne travaille pas. Je ne travaille pas.
ผมไม่ได้ทำงาน ในการที่ไม่ได้ทำงานนี่แปลได้สองอย่างนะคะ คืออาจจะเป็นลูกเศรษฐีเจ้าของไร่องุ่น เพราะว่าที่บอกโดเนี่ยบอกโดอย่างที่เมื่อสักครู่นี้พูดให้ฟังว่าผลิตแล้วองุ่นนี่มากมายทีเดียว หรืออาจจะช่วงนี้ตกงานก็เป็นได้ แล้วเปียร์ก็บอกถึงรสนิยมของตัวเองนะคะ
J'aime la télévision, l'art et l'histoire. J'aime la télévision, l'art et l'histoire.
ผมชอบโทรทัศน์ในความหมายว่าชอบดูรายการโทรทัศน์ ชอบศิลปะ แล้วก็ประวัติศาสตร์ ดร.อามูถามต่อว่า เท่านี้ใช่ไหม สำนวนว่า เท่านี้ใช่ไหม หมดแค่นี้ใช่ไหม ใช้ว่า
C'est tout, Pierre? C'est tout, Pierre?
เปียก็บอกความสามารถของตัวเองเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งแตกต่างไปจากมิเชล
Je parle bien anglais et espagnol. Je parle bien anglais et espagnol.
คุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือพูดภาษาอังกฤษและภาษาสเปนได้อย่างดีเลย นั่นก็เป็นลักษณะของการที่จะเป็นสร้างปฏิตนองโฆษณาตัวเองนะคะ เพื่อฝึกทักษะการฟังและก็การออกเสียงขอให้พูดตามค่ะ
J'ai vingt-deux ans et je suis célibataire. J'ai vingt-deux ans et je suis célibataire. Je suis de Paris, mais j'habite Bordeaux. Je suis de Paris, mais j'habite Bordeaux. Je ne travaille pas. Je ne travaille pas. J'aime la télévision, l'art et l'histoire. J'aime la télévision, l'art et l'histoire. C'est tout? C'est tout? Je parle bien anglais et espagnol. Je parle bien anglais et espagnol.
จากคุณสมบัติที่น่าสนใจของเปียร์ ดรอามูร์จึงบอกว่า Restez avec nous อยู่กับเรานะ คือคอยให้มีคนติดต่อมา เพื่อทำความรู้จักกันต่อไป เรามาฟัง dialogue นี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งโดยไม่ดูเอกสารประกอบการรับฟังนะคะ
Docteur Amour, j'écoute.
Bonsoir, docteur Amour. Je m'appelle Pierre.
C'est pour une petite annonce?
Oui, docteur Amour, j'ai vingt-deux ans, je suis célibataire et je suis de Paris, mais j'habite Bordeaux.
Et qu'est-ce que vous faites?
Je ne travaille pas, mais j'aime la télévision, l'art et l'histoire.
Et c'est tout, Pierre?
Non, je parle bien anglais et espagnol.
Très bien, Pierre. Restez avec nous.
จากที่เราพบกันมานี้เป็นภาษาฝรั่งเศสที่พบกันในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วในที่สุดมิเชลกับเพียร์ก็ได้คุยกันในสถานที่แห่งหนึ่ง ก็มีการแนะนำตนเองง่ายๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ
Bonjour, je m'appelle Michel, et vous?
Moi, je m'appelle Pierre et je suis de Paris.
Moi, je suis d'Annecy et je suis euh, directrice commerciale. Bonjour, je m'appelle Michel, et vous?
Moi, je m'appelle Pierre et je suis de Paris.
Moi, je suis d'Annecy et je suis euh, directrice commerciale.
คงไม่ต้องอธิบายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราพบกันมา ท่านผู้ฟังหาโอกาสแนะนำตนเองง่ายๆ โดยเริ่มต้นเช่นนี้ได้เลยล่ะค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าเอ่อมีสิ่งที่น่าสนใจที่จะฝากก็คือในประโยค dialogue ที่เราพบกันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในคำพูดของมิเชลที่ว่า
Je suis d'Annecy. Je suis d'Annecy.
ท่านผู้ฟังคะจากประโยคเมื่อสักครู่นี้ ที่คุณอริยัตพูดให้ฟังว่า Je suis d'Annecy อันซี่เป็นชื่อเมืองเล็กๆ แถบแคว้นออตซาวัว ใกล้ชายแดนประเทศสวิส เป็นเมืองที่ยังคงเก็บรักษารูปแบบของบ้านเรือนเก่าแก่ ที่ดูคร่ำคร่าแต่ว่าแข็งแรง เป็นสัญลักษณ์ของเมือง มีคูคลองเล็กๆ มีน้ำใส แล้วก็ยังเก็บสภาพของสะพานสมัยโบราณที่ยังปรากฏอยู่นะคะ ที่มีชื่อเสียงมากๆของอันซี่ก็คือ Le Lac d'Annecy ทะเลสาบของอันซี่ ครั้งหนึ่งเคยมีน้ำที่ชาวฝรั่งเศสบอกว่าเสีย เขาก็ช่วยกันพลิกฟื้นคืนชีพให้กับทะเลสาบแห่งนี้ จนน้ำนั้นสะอาดใสแจ๋วลงไปว่ายน้ำได้อย่างดี นอกจากนั้นบ้านเรือนที่อยู่ริมทะเลสาบก็มีระเบียงบ้านที่ปลูกดอกไม้ตามระเบียงตามหน้าต่าง สีสวยหลากหลายทีเดียวนะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ผู้คนไปกันมากทีเดียว วันนี้เราก็ได้รู้จักการทักทายในตอนค่ำนะคะ คือ Bonsoir แล้วก็ได้เรียนอธิบายไว้ว่า Bonsoir นี้เราใช้ได้ทั้งในตอนที่พบกันเป็นครั้งแรก หรือว่าในตอนที่ลาจากกันก็ได้ในตอนค่ำนะคะ Bonsoir ก็ยังพบการบอกอายุอย่างเช่น มิเชลบอกว่าเธออายุ สามสิบ เธอก็บอกว่า j'ai trente ans แล้วก็ยังบอกลักษณะของบุคคลต่างๆนะคะ ว่าลักษณะเป็นยังไงสูง แล้วก็เราได้พบเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่ว่าผมสีทอง ตาสีฟ้า ดังนั้นท่านผู้ฟังก็ได้หาเวลาทบทวน เราได้ใส่ไว้ในเอกสารประกอบรับฟัง มีคำแปลไว้ให้ เพื่อว่าหลังจากที่ฟังรายการวิทยุแล้ว ไปเปิดดูเอกสาร แล้วก็อ่านออกเสียงจะดีที่สุดเลยล่ะค่ะ จะทำให้ท่านผู้ฟังเข้าใจภาษาฝรั่งเศสได้ดียิ่งขึ้น เวลาของเราสำหรับวันนี้ก็เห็นจะหมดลงแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
Au revoir.
Au revoir, à la prochaine fois.
C'est bonjour, c'est bonjour, carillonne et fait des tours.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต